สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ อาการของถุงทองก็ดีขึ้นแล้วนะคะ เขาไม่ค่อยจามบ่อยแล้วนะคะ แล้วก็ตาเขาที่บวมแล้วก็มีน้ำตาไหลก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ มาแจ้งข่าวให้ FC ได้ทราบนะคะ ขอบพระคุณทุกความห่วงใยจาก FC ทุกท่านเลยค่ะ ก็เขาก็กินอาหารตามปกตินะคะ กับแม่สามสีเขาก็จะกินแบบนี้แหละค่ะแต่เช้ามานุกก็จะให้อาหารเปียกเขากินนะคะ แล้วก็ สามสีกับเหมียวเล็กก็มีจามบ้างนะคะ แต่ว่าวันหนึ่งจะจามสักครั้งสองครั้งแค่นั้นเองเพราะว่า เดี๋ยวก็ดูอาการน้องต่อไปนะคะ เพราะว่าน้องไม่ได้เป็นหนักเหมือนถุงทองนะคะ เหมียวเล็กนี่เพิ่งรับวัคซีนมาครบ3เข็มหมาดๆเลยนะคะ เขาก็เลยไม่ได้มีอะไรเป็นอะไรมากนะคะ แต่สามสีนี่ก็ จามเหมือนกันค่ะจามเหมือนกันแต่ไม่ถี่ไม่ตาเจ็บไม่น้ำตาไหลนะคะ ส่วนถุงทองนี่ก็ จามบ่อยจนเจ็บตานะคะ อันนี้เขาก็เวลาเขานอนเขาก็จะ หลับลึกนะคะ ถุงทองเวลาเขานอนเขาจะหลับลึกมากนะคะ ถ่ายคลิปใกล้อะไรยังไงเขาก็จะไม่รู้สึกตัวเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นเหมียวเล็กนี่ใกล้ขนาดนี้ไม่ได้นะคะ เขาจะรู้สึกตัวไวมากนะคะเหมียวเล็ก แค่เราย่องเข้าไปก็ความรู้สึกไวมากนะคะเขาจะรู้สึกตัวทันทีเลย แล้วก็จะรีบลุกขึ้นมาโวยวาย ร้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> อยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ถ้าพี่เขานอนพักผ่อนแบบนี้เรา จะให้เขาออกมากวนพี่ก็ไม่ได้นะคะ คือเขาไม่ยอมหลับไหลเลยนะคะถ้าเขาได้อยู่ข้างนอกกรงแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้นี่ก็เล่นนะคะเล่น เห็นผ้าขาวม้าก็สงสัยนะคะ อยากจะเล่นนะคะ ก็เล่นแบบ ตีลังกาม้วนตัวนะคะ ตามภาษาสไตล์เขานั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ ชอบแบบนี้นะคะ แต่แปลกเวลานอนไม่หลับลึกนะคะสมกับที่เขาเล่นเหนื่อยๆเนี่ย เวลาเขานอนเขาไม่หลับลึกนะคะ ส่วนแม่สามสีนี่ถ้าได้นอนนี่คือหลับลึกมากแล้วก็ยังกลนด้วยนะคะ เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าอายุเยอะนะคะ นอนกลนด้วยนะคะ นอนกลนเลยแม่สามสีนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นุกก็กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ